เจ้านายครับ ทำไมถึงไล่ผมออกจากโรงแรมล่ะครับ ผมทำอะไรผิดครับ
ผมคิดว่าคุณไม่เหมาะที่จะเป็นพนักงานโรงแรมของเราเลย นี่เป็นเงินห้าพัน
ทำไมน้อยจังครับเจ้านาย
การศึกษาคุณก็ไม่ได้สูง อีกอย่าง คุณก็ไม่ได้มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องอะไรสักอย่าง
เจ้านายคะ ดิฉันว่าน้องเขาทำงานดีนะคะ บริการลูกค้าก็ดี แถมยังชอบช่วยลูกค้ายกกระเป๋าอีก บางครั้งอ่ะ ดิฉันก็ยังเห็นน้องเขาไปช่วยจัดเอกสาร ใช้ให้น้องเขาทำงานอะไรเขาก็ไม่เคยเกี่ยง เป็นคนที่ขยันมากเลยนะคะ แต่ทำไมเจ้านายถึงไล่เขาออกคะ
คุณอ้อยครับ ยุคนี้มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ น้องเขาไม่ได้มีการศึกษาสูง ใช้แต่แรงงาน มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ ที่สำคัญ ตอนนี้สิ่งที่โรงแรมเราต้องการ ไม่ใช่คนใช้แรงงาน แต่คือคนที่มีความสามารถต่างหากนะครับ
โรงแรมบ้านี่มันอะไรกัน ห่วยแตกจริง บอกจะให้หมื่นหนึ่ง สุดท้ายได้แค่ห้าพันเนี่ยนะ
ไตร เป็นเพราะปัญหาทางบ้านของนาย จึงทำให้นายต้องหยุดเรียนไป นายอายุยังน้อย อาจจะไม่เข้าใจโลกอะไรมาก ชีวิตอะเจอปัญหาบ้าง มันก็เป็นสัจธรรมชีวิต แต่ที่สำคัญคือ เราอย่าย่อท้อต่อชีวิต เงินหนึ่งแสนบาทนี้ นายเอาไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยให้จบเลยนะ จำไว้ ความรู้การศึกษาเท่านั้น ถึงจะเปลี่ยนโชคชะตาของเราได้ ถ้าวันไหน นายอยากทำงานพาร์ทไทม์ที่โรงแรม โรงแรมของเราต้อนรับนายเสมอ สู้ๆ